คุณผู้ชมเมื่อวานนี้รายการข่าวใหญ่ของเราได้เล่าพฤติกรรมของครูสอนวิชาสังคมศึกษานะคะแล้วอนาจารลูกศิษย์ป .6 ต่อหน้าน้องสาวของเขา ล่าสุดรวบตัวได้แล้วค่ะถูกไล่ออกจากการเป็นครูหลังจากที่เรื่องแดงและตัวเองก็ผันตัวไปขายลูกชิ้นทอดย่านบึงกุ่มตอนรวบตัวได้นะคะเขาสารภาพยังไงเดี๋ยวจะให้ติดตามข่าวนี้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆซึ่งเรื่องนี้เองขอไล่เรียงแบบนี้นะคะคือแม่เนี่ยพาลูกสาววัย 13 ปีน้องเรียนอยู่ป .6 เท่านั้นเองไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมค่ะก่อนพาไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูที่สอนวิชาสังคมศึกษาวัย 44 ปีก่อเหตุอนาจารน้องนักเรียนหญิงป .6 ต่อหน้าต่อตาน้องสาววัย 9 ขวบ โดยก่อเหตุภายในรถกระบะที่จอดแอบอยู่ที่ลานจอดรถพระสมุทรเจดีย์ หลังจากได้รับแจ้ง หลังจากที่ ทำการแจ้งความไว้แล้วนะคะ ชุดจับกลุ่มเขามีการประชุมวางแผนหาข้อมูลที่อยู่ของอดีตครูรายนี้จนสืบทราบว่า ถูกทางโรงเรียนไล่ออก แล้วเขาก็กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของเขาที่ศรีสะเกษประมาณเดือนเศษก่อนจะย้อนกลับมาเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดรถเร่อยู่ที่กรุงเทพมหานครจนกระทั่งชุดสืบค่ะทราบว่าผู้ก่อเหตุมาจอดรถขายลูกชิ้นภายในซอยรามอินทรา 62 ที่กรุงเทพก่อนที่จะนำกำลังนะคะไปจับกุมตัวมาสอบที่สภ.พระสมุทรเจดีย์โดยทางผู้ก่อเหตุค่ะ ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวพูดเพียงสั้นๆบอกว่า เดี๋ยวจะให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ให้การในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครูมันเป็นยังไงครับ สังคมเขารอฟังคำตอบจากครูครูได้ทำไหม เอาจริงๆเลย ครูตอบไม่ถูก เป็นครูมานานยังครับถามนิดนึง ครูไม่ตอบเลย ครูไม่คิดจะ ตอบให้ สังคมได้รู้มั่งเลยครับครู
เนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ผู้สื่อข่าวถามก็จะได้ตอบกลับมาแบบนี้
ครับ
ขณะที่การสอบสวนเบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาครูรายนี้ค่ะเขาก็รับสารภาพเขาอ้างว่าเขาล่วงละเมิดทางเพศเด็กจริงๆนะคะภายในรถกระบะของตัวเองที่ลานองค์พระสมุทรเจดีย์ในขณะที่น้องสาวของลูกศิษย์เนี่ยเขาก็อยู่ด้วย โดยเด็กสาวมาแอบชอบเขาค่ะ และเขาก็ตอบตกลงสุดท้ายก็คบหากันซึ่งวันเกิดเหตุพาน้องผู้เสียหายกับตัวของน้องสาวไปเที่ยวหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จก็พากันไปเที่ยวที่ลานพระสมุทรเจดีย์ซึ่งตอนนั้นนั่งอยู่ในรถด้วยกัน ยอมรับว่าอดใจไม่ไหวก็เลยเผลอ ล่วงละเมิดทางเพศเด็กไป จนน้องบ่นว่าเจ็บตัวเองก็เลยไม่กระทำต่อนะคะ แล้วก็บอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครให้รู้กันแค่3คนเท่านั้น จนกระทั่งผู้ปกครองมาทราบเรื่องภายหลังค่ะทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะคะทางผู้ปกครองมีการ เรียกค่าเสียหาย 25,000 แต่ครูรายนี้มีเงินไม่พอก็เลยมอบให้ก่อน 10,000 บาทส่วนที่เหลือเห็นบอกว่าจะมีการผ่อนจ่ายให้กับครอบครัวของเด็กเดือนละ 1,000 บาททุกเดือนจนครบแต่ถูกทางโรงเรียนไล่ออกก็เลยไม่มีเงินผ่อนจ่ายค่ะก่อนที่จะกลับบ้านที่ศรีสะเกษแล้วก็มาเร่ขายลูกชิ้นทอดในกรุงเทพเพื่อหาเงินจนกระทั่งมาถูกตำรวจจับกุมตัวตอนนี้โดนข้อหานะคะกระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกิน 13 ปีซึ่งไม่ใช่ภริยานะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการอนาจารด้วยก็เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่นะคะขออำนาจศาลฝากขังในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ความรักไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับแต่ว่าด้วยสถานะและก็วัยมันไม่ถูกต้องไง สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีไปนะครับ